สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมป๋ากรครับ จากช่องภาสกรนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูพามาชมนะครับ มะเดื่อฝรั่งพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ต้นนี้ผม ผมตอน ตอนมานะครับ มา มาทำเป็นใส่กระถางเล็กนะครับ มีสี่ต้นนะครับ ขยายครับ ต้นกำลังสวยนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ดกนะครับ ที่ผมได้มานี่เป็นพันธุ์ดก เอ่อเวลา เวลาเขาแก่นะครับ เขาจะลูกใหญ่มากครับ แล้วก็ จะเป็นผิวเวลาสุกจะเป็นสี เอ่อสีดำๆนะครับ สีม่วงเข้มๆนะครับ รสชาติเขาจะหวานมากๆครับ กะว่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า เขาจะออกลูกในกระถางเลยได้ไหม กระถางเล็กๆแบบนี้ ต้น ต้นแม่พันธุ์ผมใส่กระถางใหญ่อะครับผม นี่ผมก็ตอนมานะครับ บางบางท่านก็บอกว่า ตอนมาแล้วมันจะไม่ค่อยดีจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดู ในครั้งต่อไปนะครับในคลิปต่อไป เป็นไงครับ พอ พอจะดูดีบ้างไหมครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ้างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีการทำคลิป จะได้ชมคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ